เจนี่ มิกกี้ เปิดภาพครอบครัวสุดอบอุ่น ฉลองวันเกิดน้องโนล่าครบหนึ่งขวบ ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบรัก แถมยังอบอุ่นสุดๆ สำหรับคู่ของเจนี่ มิกกี้ อันพาน ณ ป้อมเพชร ซึ่งมีพยานรักตัวน้อยอย่างน้องโนล่า ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนเข้ามาเติมเต็มก็ยิ่งทำให้บ้านหลังนี้มีแต่รอยยิ้ม เสียงหัวเราะมากขึ้นทุกวัน แม้จะไม่ค่อยได้เห็นออกสื่อสักเท่าไหร่ แต่ก็มีพี่ๆแฟนคลับคอยติดตามพัฒนาการอยู่ตลอด ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวน้องโนล่า ที่เผลอแป๊บเดียวก็ครบหนึ่งขวบแล้ว งานนี้คุณแม่เจนนี่ คุณพ่อมิกกี้ ก็พาลูกสาวไปถ่ายแบบด้วยกัน เพื่อฉลองวันเกิดให้กับลูกสาว พร้อมเขียนข้อความในใจถึงลูกสาว